นางอธิชารจนะ รองผู้อำนวยการสำนักงานกศนจังหวัดตรัง เป็นประธาน เปิดโครงการยกระดับการศึกษาประชาชน จบ ม.หก ใน แปด เดือนอย่างมีคุณภาพ เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้รับการประเมิน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในวันที่ สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ สหกรณ์การเกษตรปะเหลียน อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง ซึ่งมีกลุ่มเป้าหมายเข้ารับการประเมินประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีผู้เข้ารับร่วมโครงการคือ กศน.อำเภอปะเหลียน และ กศน.อำเภอหาดสำราญ เข้าร่วมกว่า เก้าสิบ คน
ในส่วนของม หก แปด เดือนกศน.หาดสำราญได้ประชาสัมพันธ์ไปถึงกลุ่มกำนันผู้ใหญ่บ้าน กลุ่มองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น ได้รับความสนใจอย่างมาก และใน โอกาสต่อไปคิดว่า ผู้ที่จะเข้ามาสู่ม หก แปด เดือนนี้ก็คงจะมีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม
นพรัตน์ถ่ายภาพ ธนากร รายงาน